pH 7.14 ช่องเล่านิยายขอนำเสนอเรื่องอย่าแตะต้องเฟลิกซ์ Story by จี้ท่องโลก
Chapter 18.
แมวเก้าชีวิต
คำเตือนนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้เขียนคนเดียวเท่านั้น ในเนื้อหามีการกล่าวถึงเงือกสิ่งมีชีวิตที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่จักรวาล omegaverse บุรุษสามารถตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกับสตรีทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ Trigger Warning มีความต่างของอายุเลือดการใช้ความรุนแรง การใช้อาวุธ การต่อสู้ การทารุณทรมาน เนื้อหามีความโหดร้าย แบบเห็นอวัยวะ มีตัวละครน้องที่เสี่ยงชีวิต มีฉากคลอดบุตรการตั้งครรภ์มีฉากและเนื้อหาที่โจ่งแจ้งทางเพศ การค้ามนุษย์ มีการแบ่งชนชั้นอัลฟา เบต้า และโอเมก้าหรือจักรวาล omegaverse ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะหากพร้อมแล้วรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เฟลิกซ์ เจ้างดงามเหลือเกิน เฟลิกซ์ ข้าชอบที่เจ้ายิ้ม ข้าอยากให้เจ้ายิ้มเยอะๆ เฟลิกซ์ หากเจ้ามีภัยอันตราย โปรดเรียกชื่อของข้า แล้วข้าจะไปหาเจ้าในทันที เฟลิกซ์ ข้าน่ะ เฟลิกซ์ เฟลิกซ์ เฟ
เสียงเพรียกอันคุ้นเคยดังแว่วอยู่ในหัวของชายหนุ่มที่นอนเหงื่อแตกอยู่บนเตียง รอบด้านไม่เป็นระเบียบ สเปะสปะไปด้วยเครื่องมือการแพทย์ และเสียงนั้นก็ดังอยู่ซ้ำๆอย่างไม่หยุดหย่อน
เค
ใบหน้าชุ่มเหงื่อขมวดคิ้วส่ายไปมา ร่างกายกระตุกสั่น ถีบยันผ้าปูเตียงด้วยความรู้สึกทรมาน ภาพความทรงจำในช่วงแห่งความสุข แต่กลับรู้สึกเหมือนเป็นดั่งฝันร้าย เมื่อเกิดขึ้นกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เฟลิกซ์สะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาหายใจอย่างถี่แรง ราวกับเมื่อสักครู่นี้เพิ่งว่ายน้ำเข้าถึงฝั่ง สิ่งแรกที่ดวงตาสีดำขลับเห็น คือเพดานสีขาวที่มีคราบดำของเชื้อราเกาะติด และ
ที่นี่ มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย
บรรดาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ตั้งระเกะระกะอยู่รอบเตียงเขา ภายในห้องสี่เหลี่ยมที่ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่รกรุงรังอย่างกับห้องทดลองที่ถูกระเบิดลง
เจ็บ
เขายันตัวลุกขึ้นนั่งอย่างไม่ทันระวัง เป็นเหตุให้บาดแผลทั่วร่างกายที่ไม่ได้ขยับเขยื้อนมานานหลายวันเกิดการตึงผิว เฟลิกซ์มองสำรวจร่างกายตัวเอง ทั่วร่างของเขาถูกพันด้วยผ้าก๊อซและมีรอยทายา รวมถึงศีรษะที่ก่อนหน้านี้แตกยับ เพราะถูกด้ามกระบอกปืนทุบ
เอ่อ นี่เรา
เขายังอยู่ในอาการมึนงงแต่ก็จำได้ว่าก่อนหน้านี้ตัวเองเผชิญอะไรมาบ้าง
เค เคอยู่ที่ไหน
เจ็บระบมเจียนจะตายแต่เมื่อเขานึกถึงอีกคนขึ้นมาก็ลุกพรึบจากเตียงโดยทันทีมองสำรวจไปรอบห้องอีกครั้งและทันใดนั้นเจ้าของห้องที่หายไปทำธุระส่วนตัวก็กลับมาพอดิบพอดี เป็นชายสวมชุดกราวสีขาวที่ไม่ขาวเพราะมันสกปรกรูปร่างสูงผอมเส้นผมสีอ่อนดำไว้หนวดเคราอย่างกับพวกนักวิทยาศาสตร์ที่เก็บตัวในห้องทดลองใต้ดินใบหน้าของเขาแลดูมีอายุน่าจะสักประมาณ60ปลายๆ
หืม เฮ้ยเฮ้ยนั่งลงก่อนอย่าเพิ่งลุกตอนนี้
เดินผิวปากมาอย่างอารมณ์สุนทรีแต่เมื่อมาถึงก็ต้องเอ่ยปรามเจ้าคนเจ็บที่เปิดค้นทุกประตูห้องที่มันไม่เป็นระเบียบอยู่แล้วให้รกสกรปรกหนักกว่าเดิม
คุณเป็นใคร
เฟลิกซ์ชะงักหันไปหาชายปริศนาที่จู่ๆก็พรวดพราดเข้ามาในห้องเขามองวิเคราะห์ลักษณะภายนอกที่ปรากฏเห็นและตัดสินไปว่าชายคนนี้ต้องจับตัวเคลย์ไปแน่ๆ
เคอยู่ไหน
เขาเดินปรี่เข้าไปกระชากคอเสื้อชายคนนั้นและดันจนหลังกระแทกกำแพงเอ่ยถามอย่างใส่อารมณ์ด้วยน้ำเสียงกระโชกโฮกฮากคาดคันจะเอาคำตอบให้ได้ทั้งที่อีกคนยังงงอยู่เลยว่าเคลย์คือใคร
เดี๋ยว ปล่อยแล้วมาคุยกันดีๆก่อน
คนโดนตื่นตระหนกสุดจะงงงวยกระนั้นในฐานะหมอที่เกษียณอายุแล้วก็ไม่อยากใช้กำลังขัดขืนกลัวจะเป็นการเพิ่มบาดแผลให้เจ้าคนที่เขาเพิ่งทำการรักษามาหมาดๆ
คุณเอาเคไปไว้ที่ไหน บอกมา
ข่มเสียงใส่ด้วยแววตาดุดันนี่มันเอาแต่ใจเกินไปแล้ว
เคไหนฉันไม่รู้จักโว้ย
เขาเลยโมโหใส่อารมณ์กลับไปบ้างและเหมือนว่ามันจะทำให้คนไร้เหตุผลอย่างเฟลิกซ์ได้สติกลับมา
ไม่รู้ หมายความว่ายังไง ก็หมายความตามนั้นนั่นแหละ
เขาถอนหายใจก่อนจะแงะมือของเฟลิกซ์ที่กำลังคลายออกตบที่ไหล่เจ้าคนป่วยเบาๆบอกให้ใจเย็นลงสักนิดแล้วมาคุยกันดีๆ
เข้าใจว่าท้องอ่อนอารมณ์มันจะแปรปรวน แต่นายก็ต้องหัดควบคุมตัวเองบ้าง ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเด็กในท้องจะได้รับความเครียดตามไปด้วย ฮะ อะไร นี่คุณกำลังพูดถึงอะไรอยู่เนี่ย
จู่ๆชายคนนั้นก็พูดเรื่องที่ทำให้เฟลิกซ์ต้องตกใจและสับสนเป็นอย่างหนัก ทว่าการตอบสนองดังที่เห็นของเขาที่ดูเหมือนไม่รู้เรื่องรู้ราวทำให้หมออย่างริเชอร์ต้องขมวดคิ้วไปตามๆกัน
นี่นายไม่รู้หรือไง ว่าตัวเองกำลังตั้งท้องอยู่
ริเชอร์เป็นอดีตหมอในโรงพยาบาลใหญ่ที่เกษียณอายุแล้วและปัจจุบันก็ยังคงเป็นหมอในนามที่จะรับรักษาเฉพาะคนป่วยไร้บ้านหรือสามัญชนคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในการรักษาอย่างทั่วถึงในเมืองชนบทจะว่าเขาเป็นหมอเถื่อนก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะเขาเล่าเรียนมาแม้สถานที่ตั้งโรงพยาบาลขนาดเล็กจะเป็นบ้านของเขาเองก็ตาม
ว่ายังไงนะ ท้อง ผมเนี่ยนะ ก็ใช่นะสิ นี่อย่าบอกนะว่านายไม่รู้
เฟลิกซ์ตกใจงงกับคำพูดของอีกฝ่ายเขาเลิกชายเสื้อของตัวเองขึ้นก้มสำรวจหน้าท้องที่เต็มไปด้วยรอยช้ำจ้ำสีม่วงก็ยังมองไม่เห็นความผิดปกติ
ประมาณ3 เดือนเศษ ยังดูไม่ออกหรอก เพราะโอเมก้าเพศชายในช่วงตั้งครรภ์ท้องจะน้อยมาก
ก็ตามที่หมอได้กล่าวไปเฟลิกซ์ท้องอยู่จริงๆเขาตั้งครรภ์ได้ราว3 เดือนโดยเพิ่งจะรู้ตัวก็วันนี้เฟลิกซ์ถึงกับเข่าอ่อนล้มฮวบลงบนพื้นอย่างไม่อยากจะเชื่อริเชอร์รีบเข้าไปช่วยพยุงให้เขาลุกขึ้นมานั่งที่เก้าอี้ดีๆ
นายเพิ่งจะฟื้นตัว อย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะ ผ่อนคลายเข้าไว้ เข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่า
น้ำเสียงฟังดูอ่อนโยนตบบ่าชายหนุ่มดังเป็นการปลอบเบาๆก่อนจะเดินไปหยิบขวดน้ำเปล่าและนำมายื่นให้กับเฟลิกซ์
ดื่มซะสิ นายน่าจะคอแห้งมาก
เฟลิกซ์รับมาอย่างกล้ากลัวๆใช่เขาคอแห้งมากแห้งผากจนกลืนน้ำลายลำบากแต่ก็เพิ่งได้สติตอนที่คนแปลกหน้าท่านนี้พูดขึ้นเขาเปิดขวดยกกระดกอย่างไม่เว้นจังหวะหายใจริเชอร์บอกค่อยๆดื่มด้วยท่าทีอย่างเป็นห่วงเป็นใยยกหลังมือขึ้นปาดคราบน้ำบนปากก่อนจะเริ่มสอบปากคำชายหนุ่มตรงหน้า
คุณเป็นใครกัน ฉันริเชอร์คาร์เทอร์ เป็นหมอเกษียณอายุแล้ว แล้วก็เป็นคนช่วยนายไว้
เช้าตรู่ของวันหนึ่ง ริชเชอร์ที่ไปเดินออกกำลังกายอย่างทุกวันที่ชายหาดเผอิญได้พบเฟลิกซ์นอนเกยตื้นอยู่ริมหาด หายใจพงาบพงาบเหมือนปลาขาดออกซิเจน วินาทีนั้นเขาชั่งใจอยู่เพียงครู่เดียว ก่อนจะตัดสินใจช่วยผู้ชายคนนี้มาอย่างทุลักทุเล
รู้ไหมว่านายเกือบไม่รอด แต่ก็น่ามหัศจรรย์มากที่นายรอดชีวิตมาได้ ฉันนี่เก่งจริงๆ
เพราะสภาพของเฟลิกซ์ในตอนนั้นอย่างกับพวกซอมบี้ที่ร่างกายกำลังเน่าเปื่อย มีบาดแผลไปทั่วลำตัว ผิวซีดเผือดจากการแช่น้ำเป็นเวลานาน ถึงอย่างนั้นเขาก็รอดมาได้อีกแล้ว
ขอบคุณที่ช่วยผมไว้
ริชเชอร์เล่าตั้งแต่ต้นว่าเจอเฟลิกซ์และพามาที่นี่ได้ยังไง เฟลิกซ์ที่ข้างในเริ่มเย็นลงแล้วก็ทำหน้าจ๋อยสำนึกถึงการกระทำที่เผลอใส่กำลังกับผู้มีบุญคุณ
ให้ผมเรียกคุณว่าอะไรดี เอาตามที่นายสะดวก แต่ผู้ป่วยของฉันส่วนใหญ่ พวกเขาจะเรียกฉันว่าคุณหมอ
ริชเชอร์พูดได้อย่างมั่นอกมั่นใจในขณะเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่นั้น
ริชเชอร์ ผมขอบคุณอีกครั้ง แต่ว่าวันนี้ วันที่เท่าไหร่งั้นเหรอ
เฟลิกซ์มองออกไปนอกหน้าต่างที่มีแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามา เขารู้สึกว่าตัวเองหลับไปนานมากๆ จนคิดว่าฤดูกาลใหม่ได้เข้ามาเยือนแล้ว
4 วัน ครับ
เขาหันกลับมามองด้วยความไม่เข้าใจ
ตั้งแต่อยู่ที่นี่ นายหลับไป4 วันเต็มๆ
โชคยังดีที่ฤดูกาลใหม่ยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้น ทว่า4 วันที่ผ่านมานี้อาการของเขามันหนักหนาจนคนดูแลแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว
นายมีไข้สูงในช่วง2 วันแรก ฉันถึงได้บอกไงว่าอย่าเพิ่งลุก เพิ่งจะดีขึ้นไปแท้ๆ เกิดเป็นลมหน้ามืดแต่ลมขึ้นมาเดี๋ยวเด็กในท้องก็ได้ช้ำในกันพอดี
พูดถึงเด็กในท้อง เฟลิกซ์ก็สะดุ้งอีกรอบ เขายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในท้องเล็กๆนี่มีเด็กอยู่จริงๆ
คุณรู้ได้ยังไงว่าผมท้อง ก็ฉันเป็นหมอจะไม่รู้ได้ยังไง อีกอย่างหน้าท้องของนายมันมีรอยช้ำ ฉันก็กลัวว่าเครื่องในของนายมันจะมีอะไรแตกหักหรือเปล่า พอลองซาวดูถึงได้รู้ว่ามีเด็กอยู่
ตอนนี้ริชเชอร์ทั้งตกใจทั้งตกตะลึง ไม่รู้ว่าเป็นที่แม่แข็งแรงอยู่แล้ว หรือเด็กในท้องอึดถึกทนกันแน่ เพราะทั่วตัวของเฟลิกซ์มันมีแต่รอยฟกช้ำและบาดแผลอย่างกับถูกนักเลงรุมกระทืบมา
แต่เด็กปลอดภัยดี นายไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ระหว่างที่ริชเชอร์พูด เฟลิกซ์ก็เอาแต่นิ่งเงียบเหมือนกำลังใช้ความคิดอยู่
แล้วก็อีกเรื่อง คนที่ชื่อเค คือพ่อของเด็กงั้นเหรอ
ถือว่าเป็นคำถามที่ทำให้เฟลิกซ์สะดุ้งอีกระลอก เขาก้มมองไปที่หน้าท้องของตัวเองอีกครั้ง ฝ่ามือที่ผิวไม่ค่อยนิ่มนัก ลูบเบาอย่างพินิจ หากในท้องมีเด็กอยู่จริง ถ้าพ่อของเด็กไม่ใช่เคลย์แล้วจะเป็นใครไปได้อีก เพราะระหว่างที่เขาอยู่กับเคลย์ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ไปหลับนอนกับใครเลย
คงใช่มั้งครับ
คำตอบฟังดูกำกวม ริชเชอร์ถอนหายใจก็ส่ายหน้าเบา
คือฉันได้ยินนายละเมอชื่อนี้ทุกวันเลย มันเหมือนนายกำลังดำดิ่งอยู่ในฝันร้าย
เคลย์เป็นชื่อที่ริชเชอร์ได้ยินจากปากคนไม่ได้สติอยู่หลายครั้ง จึงทำให้เขาสงสัยว่าเป็นใครกัน เพราะเขาไม่รู้จักคนชื่อนี้
ริเชอร์ ตอนที่คุณเจอผม คุณเห็นคนอื่นบ้างไหม
ใบหน้าของเฟลิกซ์แลดูมีความหวัง
ทำไม ยังมีคนอื่นที่อยู่ในสภาพเดียวกันกับนายอีกหรือไงหึ
ริชเชอร์ไม่เจอใคร เขาเห็นเพียงแค่เฟลิกซ์คนเดียวที่นอนพะงาบพะงาบอยู่ชายทะเล
อีกอย่าง ทำไมนายถึงได้อยู่ในสภาพแบบนั้น ไปโดนใครเขาจับถ่วงทะเลแล้วรอดมาได้หรือไง
ตามสไตล์คนมีอายุอย่างริชเชอร์ เขาก็ถามคนหนุ่มออกไปตามตรงอย่างไม่อ้อมค้อม อย่างไม่ระวังปากตัวเอง
เออ
ไม่ใช่ก็เกือบใช่ แต่มันเลวร้ายกว่านั้นเยอะ ทว่าเฟลิกซ์ไม่กล้าพูดออกไป เขาไม่กล้าเล่าว่าตัวเองเผชิญอะไรมาบ้าง
ช่างเถอะ ฉันเป็นหมอไม่ใช่ตำรวจ มีหน้าที่แค่รักษา แต่ถ้านายอยากจะเล่าเมื่อไหร่ ค่อยมาบอกก็แล้วกัน
ภายนอกชายคนนี้ดูเหมือนตาแก่ที่ปลอมตัวเป็นหมอ แต่เขาเป็นหมอจริงๆ แถมเก่งมากเสียด้วย อีกทั้งความตรงไปตรงมาของเขา มันก็แสดงให้เห็นถึงความจริงใจ นั่นแหละนิสัยของเขา ใจดีกับทุกคน ไม่แม้แต่กระทั่งเฟลิกซ์ที่ฟื้นขึ้นมาได้ก็พุ่งเข้าใส่อย่างกับจะทำร้ายกันขนาดนั้น เขาก็ยังไม่โกรธเลย
ให้เดาเลยนะ นายคงเป็นพวกไม่ระวังตัว หรือไม่ก็ทำอะไรไม่คิด
ริชเชอร์พูดขึ้นขณะที่กำลังค้นตู้เสบียงเพื่อหาอาหารรสอ่อนมาทำให้เจ้าคนป่วยทาน
ผมดูเป็นแบบนั้นเหรอครับ
เจ้าคนรู้ตัวดีแอบทึ่งนิดหน่อยที่ชายหนวดเคราเฟิ้มคนนี้รู้ได้ยังไง
ก็แหงสิ นายรับขวดน้ำจากฉันไป ทำทีท่ากล้าๆกลัวๆ แต่ก็ดื่มไปหมดขวด โดยไม่คิดชั่งใจต่ออีกนิด ว่ามันปลอดภัยที่จะเอาเข้าร่างกายไหม เออ
หมดขวดของแท้
ทำแบบนั้นมันแปลว่านายเชื่อใจฉันมาก
เขาพูดระหว่างที่กำลังฉีกซองโจ๊กสำเร็จรูปใส่ถ้วย และกดน้ำจากเครื่องทำน้ำร้อนใส่ไปในปริมาณพอเหมาะ ใช้ช้อนคนให้เข้ากันดี แล้วเดินถือมาวางไว้บนโต๊ะข้างเตียงของเฟลิกซ์
ซึ่งมันก็ดี แต่ฉันไม่รู้หรอกนะว่าก่อนหน้านี้นายเจอเรื่องอะไรมาบ้าง ฉะนั้นก็ควรระวังตัวสักนิด
ก็จริงอย่างที่ริชเชอร์ว่ามาทั้งหมด แต่น้ำที่ดื่มเข้าไปยันหยดสุดท้ายเขาก็ยังปกติดี แปลว่าปลอดภัย
ครับ ว่าแต่นั่นคืออะไร
คนที่ไม่มีอะไรตกถึงท้อง นอกจากน้ำเกลือแล้ว เมื่อจมูกได้กลิ่นหอม ท้องก็ร้องจอกๆขึ้นมาทันที
กินซะสิ โจ๊กสำเร็จรูป กินรองท้องไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลัง ครับ ขอบคุณ แล้วจะให้ฉันเรียกนายว่าอะไรดี เรียกเฟลิกซ์ก็ได้ครับ
ผู้ชายแปลกหน้าคนนี้ใจดีจนเฟลิกซ์ไม่รู้จะเอ่ยคำขอบคุณเท่าไหร่ถึงจะพอเขารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดแต่กับอีกคนเขายังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าตอนนี้อยู่แห่งหนใดปลอดภัยไหมหรือเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมช่อง pH 7.14 เล่านิยายเป็นกำลังใจให้แอดมินนูอีได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะและก็สำหรับนิยายเรื่องนี้ writer เขียนจบเรียบร้อยแล้วสามารถตามไปสอยอีบุ๊กอ่านนำล่วงหน้าและเพื่ออรรถรสในการจินตนาการอันล้ำเลิศมากกว่าการฟังจากเราเล่าก็ไปช่วยอุดหนุน support นักเขียนคนไทยนิยายดีๆกันได้เลยนะคะเราแปะลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย